สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องสูตรหวยฮานอยกันนะครับ ก็ห่างหายไปหลายวัน วันนี้ นำเสนอ สูตรหวยฮานอยกันนะครับ เรามาดูวิธีการคิดกันนะครับ 9 6 3 4 ตั้งนะครับ ล่างออก 77 นะครับ ไล่มาเลย8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 แล้วก็ 2 นะครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นก็จะได้ นะครับ 8 1 9 5 1 นะครับ ผลออก 8 1 1 5 นะครับ เข้า 4 ตัวเลยนะครับ งวดต่อมานะครับ ก็เอา 8 1 1 5 3 3 ไล่ลงมาเหมือนเดิมนะครับ ตัวเด่นจะได้ 4 7 5 1 7 นะครับ ผลออก 4 7 5 1 นะครับ เข้า 4 ตัวเหมือนกันนะครับ มาดูของวันนี้กันเลยนะครับ วันที่ 10 สิงหา 2564 นะครับ เอา 4 7 5 1 9 6 ตั้งนะครับ ไล่ลงมาเหมือนเดิม บวกลงมาตัวเด่นจะได้วันนี้มี 4 ตัวนะครับ เด่น 7 0 8 4 0 นะครับ ก็ ผลออกรอดูนะครับ เดี๋ยวจับชุดให้เลยนะครับ 3 ตัวนะครับ ก็จะมี 7 0 8 7 0 4 0 8 4 แล้วก็ 7 8 4 นะครับ อันนี้ 3 ตัวที่จับให้นะครับ แต่ว่าตัวเด่นจะมี 5 ตัว มีเลข 7 เลข 0 เลข 8 เลข 4 เลข 0 นะครับ จัดจุดให้จะได้ 708 704 084 784 นะครับ ลองดูว่าวันนี้จะมาไหมตามสูตรนะครับ ชอบมากจะเป็นตัวนี้นะครับ เน้น 4 กับเน้น 0 นะครับ วันนี้ ก็ลองดูนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี คำเตือนนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อ เป็นแค่แนวทางในการ เสี่ยงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ